อ้าวสวัสดีเพื่อน เราจะกิน หมูจุ่มกัน ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่ใช้ยอดผักหวานป่า ร่วมได้ถ้าใครคิดไม่ออกว่ามันเอาไปทำอะไรกินวันนี้เรานี่ ทำหมูจุ่มแล้วคนน้ำจิ้มอะไรกันเองแต่ไม่ได้ให้ดูบรรยากาศหรอกแค่มาเล่าให้ฟังว่าเราเก็บยอดผักหวานป่าไปทำอะไรกินได้บ้างเนาะอยู่ในชีวิตประจำวันไม่ได้มีแค่ขายนะคนถ้าปลูกแล้วมีกิน นี่เห็นไหมนี่ต้นอายุเก้าปีนี่ เอาแขน นี่คือต้นแม่ของเราทุกคน แปลงปลูกแปลงใหม่เสร็จเมื่อไหร่เข้ารูปแบบเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนๆนะคนที่อยากมาเยี่ยมสวนเนาะเพราะแปลงเดิมเล่าให้ฟังอีกทีแปลงเดิมที่เราปลูกผักหวานป่านั่นคือ เรารื้อทำบ้านเนาะเออก็มีการยับย้ายอะไรหลายๆอย่างมันเหลือแต่ต้นแม่ที่อยู่ริมเนี่ยเป็นแนวเนาะที่เราไม่ได้ปลูกนะนั่นก็ต้นใหญ่นี่ก็ต้นใหญ่นี่เออ นี่ต้นอายุเก้าปีหลายคนอยากเข้ามาดูมาก อ่ามันเป็นที่หลายจุดหลายแปลงอะไรอย่างนี้เนาะมันก็ไม่สามารถที่จะต้อนรับขับสู้ได้เราจะอธิบายแล้วถ้าใครอยากไปดู <laughs> อยากมาดูก็จะได้ดูต้นแม่มันก่อนตอนนี้นะ เออเดี๋ยวมีโอกาสก็จะพยายามดู หลายๆมุมแหละ อ่ะโอเค ถ้าใครสนใจปลูกผักหวานป่าก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาทุกคนกิ่งตอนตอนช่วงนี้คือจะ เลทนิดนึงเนาะประมาณห้าวันต้องรอรากด้วยนะหลังจากรอบนี้ไปตอนนี้คือ สั่งไว้ประมาณสองร้อยแล้วเนาะสองร้อยกิ่งแล้วเราก็พยายามที่จะทำให้ออกให้ทันทุกคน อันนี้เป็นกิ่งอันนี้เป็นต้นตัวเมีย ต้นตัวเมียเราจะไม่เก็บนี่ ประมาณนี้นี่คือสายพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลืองนะเพื่อนย้ำกันอีกทีไปเดี๋ยวพาเดินไปดูใบใหญ่นี่มันเหมือนยอดยอดเหลืองยอดทองนะไหม
อ๋อเห็นอยู่อืมเห็นเป็นทองเหลืองเหลืองอ่ะไป
เห็นเป็นสีทองไหม เออมามาเดี๋ยวมาดูมันจะได้ดูชัดเจนขึ้นมาดูใบที่มันใหญ่ๆมันจะได้ดูชัดเจน
อืมอุ้ย
นี่ ใหญ่พอไหม
อย่าเพิ่งนะมืดมืดค่ะแป๊บนึง
นี่ เออคำว่าสายพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลืองนั้นหมายถึงเวลาใบเขาแก่แล้วเนาะ ใบแก่ที่เราเนี่ยเราปล่อยยอดพวกนี้โอ้ยโดนแดดแดดเผาเฉาเลย พอใบพวกนี้เป็นยอดนี่เราปล่อยให้เขาแก่ใช่ไหม เขาก็จะเป็นใบใหญ่แบบนี้ทุกคนนี่ ถ้าปล่อยให้แก่นะเป็นใบใหญ่ไม่ใช่ใบแหลมนี่คือผักหวานพันธุ์ตลาดเลยน้ำหนักดียอดอวบนี่อวบไหม
อืม
อวบไหม นี่อวบไหมเนาะ
บอก
อวบนะใครบอกอยากเห็นใบหน่อยนี่ใบ นี่ประมาณนี้ทุกคนนี่นี่ยอดนี่ใบ โอ้มันขึ้นไปสูงอันนี้ใบยะนางนี่วะ <laughs> อันนี้ยะนางเอาเก็บก่อนโอเค นี่แหละคลิปนี้เท่านี้แหละอันนี้จะเก็บดีไหมเนี่ยเอาไว้เก็บพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเก็บกับต้นนั้น
อืม อ่า
นี่เอาเอาไปไปกินหมูจุ่มเออเรามีผักบุ้งมียอดผักหวานแค่นี้ได้เลยทุกคนมีหมูนิดนึง เออมื้อเที่ยงไปไปกินข้าวก่อนนะ